กลับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะใส่หมวกอวกาศเนี่ยไปวิ่งฟาร์มกันใน map คลังแสงนะครับทุกคนซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปตั้งแต่ซีซั่นเก้านั่นเองนะทุกคนนะเราก็เอาคลิปเก่าๆเนี่ยมาลงเพราะว่ามันยังอยู่ในเครื่องนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้มันเป็นซีซั่นสิบแล้วใช่ไหมล่ะแต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นในซีซั่นเก้าทุกคนซึ่งเราใส่อวกาศไปวิ่งฟาร์มในคลังแสง แปดหมื่น นั่นเองทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวอย่างกระเต่าเลยวะ
เออ
เฮ้ยไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยขวาก็ยิงซ้ายขวาก็ยิงซ้ายก็ยิงเข้ากีตาร์ก่อนเข้ากีตาร์ก่อนระวังระวังระวัง ทางขวาทางซ้ายเลยยิงอ่ะ
สมมติเขาหน่อยได้ป่ะพี่
เดี๋ยวไปจะมองให้
เออนะ
ข้ามแล้วมาข้ามแล้วมาข้ามแล้ว ขอข้ามนะขอข้ามนะ
ขวาข้ามได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
เล่นในเลย ในเรดาร์
นี่เลย
เล็งมาแล้วนะ
เจมาแล้วล็อกกันจี สวย อันนี้บอท บนหัวกู
เออพี่พิมพ์แป๊บนึงแป๊บนึงค่อยเล่น
มาแล้วหน้ากู
เหลือตัวเดียวนะ ตายตัวหนึ่ง
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
เจ็บเจ็บ
เจอเลย เอาแม่งล็อกอยู่ตัว
เฮ้ย ที่การที่หน้าหกหนู
มีอีกตัว
สวย
มาข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบนบันไดบันไดบันได
มีตัว
อย่าบอกนะว่าตายหมด
บันไดบน
อยู่บันไดอยู่บันได
โอเคโอเค
อยู่บันไดอยู่บันได
เหลือแก
เปิดเปิดแจ๊ ตัว
เจ็ด
แม่งทำไมกูตายไวจังวะ เข้าหน้ากูแน่เลย
มาไวไปไววะ
โอ้ทุกคนทิ้งฉัน
แล้วกูยิง
เป็นไงล่ะครับทุกคนเก็บของเพื่อนดีครับทีนี้เป็นไงล่ะไปกันต่อ โอ้โหเยอะอวกาศอีก เยอะมีคนมานะ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน กำลังออก
ระเบิดพี่ระเบิด
อย่าดีไม่เอาไม่เอา <laughs> เกมแรกนี่แหละได้ได้ออก โอ้ย
เอ้ยไอ้ของแบงค์มันไอ้นี่ว่ะ หายตัว
โอเคมารอบนี้เกิดตรงจุดนี้นะครับเราจะกินยา
ยิงเด้ยิงเด้ยิงเด้
ยาวิ่งแล้วก็ไปกันเลยทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตรงของกระโดดเนี่ยมีหรือเปล่า ถ้ากลางประตูเปิดเนี่ยเราจะไม่เปิดแตกนะครับเราจะวิ่งไปกลางเลยนะทุกคนนะ
โอ้ตายคนเดียวมันดูไม่ทั่วเว้ย
เฮ้ยหนึ่งนาทีเปิด
หนึ่งนาทีสี่
ใส่
นี่หว่า
สอง
ไปหนึ่งนาทีเลยดีกว่าไป
ยิงแม่งหนึ่งนาทีไป
ไปไปหนึ่งนาทีกันเลย
ไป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 
โอเคเดี๋ยวเราไปดันหนึ่งนาทีกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราจะวิ่งตรงยาวเลยนะ
กูเหลือจะเชื่อแม่งล้มบอกวะ
น่าจะอยู่ตรงนี้ตรงจรวดอะ
ซ้ำตาย
สวยโอเคน้องฟิล์มเดี๋ยวพี่ปาระเบิดเอ้ยพี่
ไหนตรงไหน
แดง
ปาตาตันพี่ปาตาตันระวัง
ล้มอีกตัวนึง ซ้ำตาย
โอ้ยยิงกันไปแล้วละเว้ย
หลังประตูแดงเล็กหลังประตูแดงเล็ก
ตามมาตามมา
หลังประตูแดงเล็กโอเค
อ่าเฮ้ยลงน้ำ
มาก็มี
เดี๋ยวระเบิด
ประตูแดงเล็กประตูแดงเล็ก
ทัดระวังระเบิด ปาไปตรงประตูแดงอะ ทำไมเสียงมันขาดขาดหายหายวะ ยังอยู่ยังอยู่พัดยังอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งโดนบอดจะตายสัตว์
โอ้ โอ้
ไม่หลบว่ะ
โอ้เดี๋ยวไปยิงไง อี โอ้อี อีอีมอดกระตุ้นกูมอดแล้ว มอดแล้วมอดแล้วกระตุ้นมอด
กูโดนทั้งบอดโดนทั้งคนไอ้เหี้ย
ดีลูกดีลูกดีลูก มันหายไปตัวหนึ่งปะเนี่ย
สามตัวแล้ว
สามตัว โอเคเดี๋ยวเรียกกระสุนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อ
กูไม่ไหวยากูหมดเลยพันสองยา
ปกตินะครับทุกคนเวลาพวกผมเล่นคลังแสงก็จะวิ่งไล่เคลียร์ทั้ง
แม่งกูมาดักคนแม่ง
map เลยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังมาลงนะนี่มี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 
เอ้ยปืนมันดีว่ะปืนมันดีว่ะ
ลงน้ำมีลงน้ำมี
ฟอร์ไม่ใช่เอสโฟเก็บเสียง
ไม่รู้
ใช่ใช่
อ่ะไม่เอสโฟไม่
ออก
เฮ้ยอยู่อยู่ตรงบันไดโดนลงมาแล้วลงมาจากลงหน้าแล้ว
ไปตึกที่
เออดันกลางลงหน้าบันไดกลางลงหน้า
ตัวจากตรงไหนพี่
อยู่ไหน
มันโดดลงมาข้างหลังแล้วน่าจะอยู่แต้วเดินเกี้ยวมากับตรงหลอดตกหลอ ที่มากันลงไปอุโมงค์แล้วอะ อยู่แถวนั้นแหละเมื่อกี้มันโดดลงมาจากลงหน้า
โอ้ยอย่าแม่เหยียดกระตุ้นกูหมดเลยครับ
มันเงียบไปแล้ววะไม่รู้ไปไหนแล้ว ดันเลยว่าไป อยู่ด้านนั้นแหละครับทุกคนตอนนี้ไอตัวที่ผมเห็น
กูขับลงไปซอยซี่ไว้ไปซอยเจ็ด
นี่ เดี๋ยวปีมาไงนี่อยู่ตรงมาร์กเลยตรงเดี๋ยวปีมาร์กเลยมันโดนลงมาตรงนั้นแล้วเมื่อกี้ นู่น นู่นนู่นนู่นตรงขอบนู่นเลย ตรงขอบนู่นเลย
เจ็บตายเจ็บตาย
โอเคตายใช่ไหม
เฮ้ยตาไหนไอ้เหี้ยที่ออกจุดออกจุดออกจุดออก
เฮ้ยตรง ตรงไหนจุดออก
เอ็ม
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้
อ๋อ
สี่
เรื่อง
จุดออกตรงกระสอบ
เอวัน
<laughs>
ทรายตรงโน้นนี่หว่า
จัดเลยเอาเอวันยิงแม่งก็พอมั้งไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ็ม ยี่สิบสี่คนดู
ปืนอะไรวะเกียร์ถามจริง
ไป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 อ้อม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  อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย เฮ้ย แวบแวบ
อยู่ตรงไหนอะมาร์คดิ
เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ลงจุดออกเลยลงหนังกระสอบทรายเลยมันยิงผมอยู่เนี่ย
จะออกแล้วพี่
ไม่โดนไม่โดน จัดการมัน
รังแกมันรังแกมัน
จัดการมันรังแกมันรังแกมัน เอ๊ะ
ใบฟันแม่งไอ้
แกมันรังแกมัน
เออจัดการไปจัดการเร็ว
สัตว์เอ้ย แม่งเลยไอ้สัตว์
เอาเลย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  อ่ามึงโดนแน่มึงโดนแน่ไอ้หนุ่มมึงโดนโอ้ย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 เจ็บไหมเอ็มหนึ่ง
วิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ เฮ้ยมันเรียมหนึ่งไอ้สัตว์
เอ็มหนึ่ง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 เอ็ม
ไอ้เหี้ยเกือบเกือบกูเกือบ
ตายมึงเหลี่ยมหรอ
ตายไหม เออนึกว่ามีแต่ เอ็ม ยี่สิบสี่มี เอ็ม หนึ่ง ด้วยคนดู
ไม่มีสองตัวเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อ มันเอามือมาสองกระบอกไอ้เหี้ย
<laughs> เรียบร้อยโอเคเคลียร์ของกันเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็มาฝั่งนี้กันต่อเลยนะเรากำลังไล่เคลียร์เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่สี่มันยิงใครวะ
เอาไปแตกแล้ว
ใครเปิดประตู
แม่ง
ประตูกลางแน่นอนเลย ไอ้เหี้ยมันแอบอยู่นี่ว่า
สโมกสองเจ๊พยาบาลกู
มันแอบอยู่ ผมว่าน่าจะอยู่กลาง แหมมึงเนียนเลยนะ ไปเดี๋ยวกูจะเล่นมึงเอง
เดี๋ยวก็ปากเริ่มมา
นะ เออเออเออมันเปิดกลางเปล่าวะพี่รู้สึกหรือว่ามันเปิดแตก
จังฟ้องไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้มาก่อนเผื่อต้องใช้แก๊ส ไอ้เหี้ยแม่งเงียบกริบเลยนะมึงเพื่อนตายก็มึงเงียบเลยเนาะ
ขอบคุณการติดตามครับผม
น่าจะอยู่กลางนะวะ ของแตกไม่เห็นวะมองไม่ เห็นนะมองมองยากว่ะ
Let's go let's go let's go มาต่อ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 
แต่บินได้นะบินได้นะ เดี๋ยวเอาไปดูกลางเฮ้ยใครปาแก๊สวะ พัดปาแก๊สเหรอ
ก็สโมกกลางอ่ะ
เออเนี่ย
แล้วมันเปิดกลางเหรอ
ใช่เออใช่ใช่เปิดกลางเฮ้ยนี่นี่ผมเจอแล้วอยู่หน้าผมนั่งนิ่งเลย
เออกลางเหรอวะกลาง เดี๋ยววิ่งปาสโมกมาเลยสโมกมาเลย
ไอ้เหี้ยมึงโดนกูเออพี่เจอแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
ตัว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 นึงตัวนึงตัวนึง
เออ โอเคโอเค
ตรงไหนตรงไหน
สตันโอ้ยไอ้เหี้ยสตันติดกู
รวดแล้ว แม่งปลาตัน
สตันบีสตันบี
ไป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 
โอ้ยผมติดผมติดผมติด
วิ่งไปหาวิ่งไปหาน่ะ
เออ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 
เอาดิเอาดิเอามาดิ
จัดการพี่พี่พี่แบงค์ เรียบร้อยหมดหมดหมด
เฮ้ย
นี่นั่งโชว์ skin ไปหนึ่งทีแบบเท่ๆแหมแปลว่ามันนั่งเงียบอยู่นานแล้วครับคนดูอาจจะดักอยู่แถวนี้แหละ
ไม่เจอบวก
เดี๋ยวมันไม่เปิด เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ไปฟาร์มด้านในกันนะครับดูดิคุ้มค่ากระสุนหรือเปล่าอืมกอแต่งยาวกับ เอ เอ็น เก้าสี่ ก็โอเคอยู่นะคนดูนะผมว่าเกาะห้าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วก็ไปด้านในกันต่อเลยทุกคนเดี๋ยวผมเข้าด้านในก็ขออนุญาตเร่ง
เขาบ่มี
speed นะทุกคนนะไปกันต่อ จากที่บอกว่าคุ้มผมรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยครับทุกคนออกสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโกเอิร์นครับโอ้โหผมเก็บแต่ขยะคนดูน่าจะเห็นอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหมเก็บแต่ขยะเท่านั้นอะกล่องดงกล่องแดงไม่เจอเลยวะโอ้โหยิงไปตัวหนึ่ง
อีกตัว
ไม่คุ้มค่ากระสุนเลยทุกคนเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป let's go มาครับมาดูกันอีกสักเกมแล้วกันนะครับผมเกิดปั๊มครับรอบนี้เราจะวิ่งไปก่อนเลยนะเราจะไม่เปิด
หนึ่งสอง สาม
safe ก่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาเอาเซตไนท์มาเพื่อที่จะล้าง map เท่านั้นนะทุกคนซึ่งถ้าล้าง map เสร็จเมื่อไหร่เราค่อยมาไล่เปิดได้นะครับไม่รู้ว่าเรดาร์เนี่ยจะมีหรือเปล่า
พยาบาลวิ่งเข้าพยาบาล
พยาบาลมีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยขวายิงมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะ
แม่งขวาอีกแล้ว
ไหนไปเนี่ย
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เนี่ย
โอ้มาถึงก็เล่นกูเลยใช่ลูกย้อยลงขา
ลูกลงขาเลย
อุ้ย เอ็ม เค ว่ะ
โดนโดนตรงเป้าเลยคนดูคิดดูเลย
มึงเอากูอีกแล้วนะ
เออเอากูอีกแล้วนะ
เดิม
ใช่พี่โดนเต็มไข่เลย
ทำไมไม่ยิงไงวะ
ยิงไงอะผมมองยังไม่เห็นเลยพี่มองยังไม่เห็นเลยจาน
ไอ้อยู่ตรงนั้นน่ะตรงฉาก
ตรง ตรงไหนแล้วตรงจากเออผมเล่นฟอร์พี่แบงค์ผมยิงไกลยังไม่ค่อยจะตรงไม่ค่อยจะคุมได้เลยได้หนึ่งนาทีเปิดเดี๋ยวเราก็ผ่าตัด
ข้างบน
สามห้า
กันไปก่อนแล้วกันตอนนี้เผื่อมันอาจจะวิ่งดันมาเราอาจจะดักยิงได้เฮ้ยใครวะเนี่ยมึงเป็นใครมึงเป็น
เอ็ม
ว่าทำไมเป้าแม่งโดดๆแล้วที่กูเปิดช่วยเลงไว้
ใคร อ๋อบอทนะครับอันนี้บอทนะครับอันนี้บอทพี่อีอีบอทบอทเหรอฮะเฮ้ยมันทำไมมันยังไม่ดันวะคุณดูฮะป่านนี้ยังไม่ดันแต่ว่าบอทเนี่ยดันมาละ
เอาแล้วแม่งหายไปไหนวะไม่รู้
อีอีอี
สองตัวข้างในนี่แหละ
อี
ไหนไหนอะ
ปัดอยู่ปัดอยู่คนเดียวนะ
อี
พยาบาลพยาบาล
เว้ย
ยิงบอทก็ได้อ๋อพยาบาล
รอก่อน
ไปไปพยาบาลเลยดีกว่าไปไปครับเดี๋ยวเราไปช่วยพยาบาลนะครับ
ยิงมันนะ
พยาบาลดิ
ฝั่งนู้นปล่อยไปก่อนเล่นพยาบาลก่อน
เฮ้ยบอดยิงใครวะขวา
บาฮู
อยู่
เอากับบาฮูป่าไปป่าไปถล่มถล่มถล่ม
บอกแล้ว
ถล่มถล่มถล่ม
โดนตันโดนไปถูอยู่ตอนนี้
ถล่มถล่มถล่มเรียบร้อยไปหนึ่งสวยครับ
ตายตายตาย
อีกตัวไปไหนหรือว่ามีแค่ตัวเดียว
ผม
แต่งหน้าหนึ่ง
ทำไมผมได้ยินสองวะ
ก็เนี่ยก็ตายอยู่ข้างหน้านะใครยิงไว้อะเนี่ย
ห้องนี้เคลียร์ ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
ไม่รู้
ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
เมตรไปแล้วบำบัดก็มีนะ
ห้องนี้เคลียร์เออใช่บำบัดก็มียังไม่วิ่งเลยมั้ง
เออ
เป็นเรดาร์วะพี่เจมส์
ไปไหน ไปไหนต่อนำไปเลย
เหมือนตีนี้จะมี เอ็ม เค ด้วยนะ
มี เอ็มเค
พยาบาล
ด้วยวะแล้วผมเอาอะไรไปสู้วะผมเล่นฟอร์
ทำไมมันย้อนมันย้อนก็ไปลงนากันวะ
มันไปดักเราหรือเปล่า
นั่นดิแม่งถอยเลย
เต็นท์หนึ่งนี้เคลียร์เต็นท์นี้เคลียร์ครับเต็นท์สองไม่รู้ใจไม่แน่ใจเราตามเพื่อนดีกว่านะทุกคนนะเขาเล่นในก็มองง่ายกว่าเราไม่ได้ใส่เราเล่นยากโอ้พี่แบงค์ไปนู่นแล้วคนดู เฮ้ยมันเข้าในแล้วนี่หว่า
นู่นนู่นมันยิงกันอยู่พี่
บอดนี่ว่ะ
เออลงนาก็ยิงใช่ใช่
ป้อมหลุม ป้อมหลุมป้อมหลุม
เออเออป้อมหลุม พูดไปเรื่อยกันแหละกูก็แม่ง เดี๋ยวเรด้าวะ ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ยโอ้ย พี่กำลังตามลังอยู่น้อง อย่านะอย่าทิ้งกูกันไปอีกนะแมวนะ
จ้ะ
เฮ้ยอะไร
เอ้า
เอาเรียบร้อยพี่แบงค์
โยนอีกแล้วดูดิ
พี่แบงค์เรียบร้อยเลยพี่แบงค์
ไหนดิมันจะได้วิ่งเป็นระบบเป็นแถวหน่อย
พี่ลงนะ
<laughs> พี่แบงค์เรียบร้อยเลยอ่ะ อาจารย์กูไปแล้วไปครับถึงเวลาที่เราต้องไปช่วยคนสองคนนู้นก่อนเพราะว่าด้านในก็อาจจะแคมป์แล้วตอนนี้ เฮ้ยอย่า ลงนาเมื่อกี้พัดมันบอกว่า
มีเค
เออพี่เก็บ
มีเสียง
มันอยู่
เสียงเอา
ปืน ตรงไหนวะ
อยู่ไหนวะเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ลง
ไม่รู้
เซฟเซฟเซฟ
ป้อมหลุม
safe อยู่ลง safe ลง
ได้เซฟเซฟลงนะ
safe ลง safe ลงนา ปั๊บ กำลังออมออมควายอยู่ ถ้าปิดได้ก็จัดการเลย
อยู่ข้างล่างวะ
ข้างหน้าพัดใช่ไหมโอเค น่าจะไม่ได้อะไรแน่เลยผมเกมนี้ดูทรงละ
น่าอยู่ฝั่งลงนา
ปีปาสตัน ปาไปแล้วเฮ้ยหยุดเชื่อมันอยู่ใต้ดินนี่
อยู่ใน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ใต้ดินใต้ดินใต้ดินเหรอมันอยู่ใต้ดินเดี๋ยวไปออมทางนี้ไงเดี๋ยวบีไปดักทางนี้เอง
ข้างล่าง
ไอ้พวกหนูฝั่งนี้เคลียร์
ลงไปเจอเลยเมื่อกี้คลื่นมันใกล้มาก
ตรงนี้เคลียร์ อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวไปลงทางนี้นะไปดักทางนี้ให้ได้ ปั๊บ เสียววะ เสียววะ ได้แล้วขออนุญาต ขออนุญาต ตายเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรแล้วกู
เอ้า
เอาตายอีกตัวหนึ่ง
<laughs> วิ่
<laughs>
หมด
งผ่าน
อยู่ใน
หมด
มาสองคนเฉย
รู
ดีเกือบเกือบเกือบ
ไอ้เชี่ยกูวิ่งผ่านกับพี่ทีมได้ไงวะ
ตัว
เกือบแม่นเรียบร้อย
ในตาบอดไอ้เชี่ย
เออ
โอเคเคลียร์ครับทุกคน
บอกปล่อยให้ยิงไง
อุโมงค์เคลียร์
ถ้าแบบมา
ลุ้นลุ้น safe ดีกว่า อืมเปิดแล้วมีของแดงไม่ได้ยิงใครก็ได้ของแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีย่องสีย่อง ได้แน่นอนโอ้ลำโพงวัดมึงเอาไหมกูทำไมในเกมรู้เก็บมาเอ้ยจังหวะนี้กูเก็บหมดอะแป๊บออกกันดีกว่าทุกคนพี่แบงค์บอกว่าเซตแกไม่ต้องไปเก็บแล้วนะครับให้ออกกันเลยเพราะว่าด้านในมันอาจจะแคมป์หรือไม่ก็ออกไปแล้วก็เป็นได้นะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปก็อาจจะเสียกำลังพลอีกทุกคนเลย เราออกกันเลยดีกว่ารีเกมใหม่เพราะว่าพี่แบงค์บอกเองครับว่าให้ออกกันไปเลยเกมนี้ก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนนะก็ออกกันดีกว่าครับออกมาแค่สองหมื่นเจ็ดไอ้เหี้ยคุ้มปะเนี่ยกระสุนที่กูยิงบอทไปเนี่ยเกมเออหัวจะปวดครับทุกคน โอเครอดอย่างปลอดภัยก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บบุจุ๊บบุจุ๊บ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 